สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาส่อง MV นะครับผมMV แล้วก็โปสเตอร์ด้วยแหละนะครับว่าสาวๆสี่สาว Blackpink เนี่ยเขาใส่ชุดอะไรกันบ้างเนาะก็ให้ดูรวมๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกัน นี่ครับ กับคลิปนี้นะครับที่ว่า MV ใหม่ใส่กี่ชุดสี่สาว Blackpink แต่งตัวยังไงกันบ้างเนี่ยเพื่อนๆลองดูสิครับ พวกเธอจะใส่กันกี่ชุดนะ เนี่ยคืออันนี้ไม่ขอ confirm นะครับว่ารูปภาพที่มาให้ดูเนี่ยจะออกใน MV ทุกรูปทุกภาพไหมแต่ก็คือว่าที่ให้ดูเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับ MV ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เอาที่นอกเหนือจาก MV เนาะนี่ ไม่ได้เอานอกเหนือที่แบบว่านอกโปสเตอร์หรือว่านอก MV อะไรเงี้ยอันนี้คือเป็น ฉากที่เขาโปรโมทมาเนาะก็มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าเฮ้ยสี่สาวเขาใส่เสื้อผ้าอะไรยังไงกันบ้างครับประมาณนี้ เพื่อนๆลองคิดดูนะว่าสี่สาวจะใส่กันคนละกี่ชุดผมคิดว่าน่าจะ3ไม่ก็4นะ อาจจะ2ก็ได้2ถึง4อ่ะ เพื่อนๆลองเดากันดูว่านะว่า MV ใหม่เนี่ย สาวๆอ่ะจะใส่คนละกี่ชุดนะลองคิดลองพูดลองคอมเมนต์กันมาดูนะผมว่าน่าจะ3อ่ะ นี่เสื้อนี้เนี่ยเสื้อแดงนี่ แล้วก็เสื้อขาว แล้วก็เสื้อดำตอน teaser แรก อาจจะ4ก็ได้เนี่ยแล้วก็มีลายลูกเต๋าอันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะ3ชุดนะผมว่าเดี๋ยวเรา MV ออกมาแล้วเรามาดูกันนะครับว่าใครจะถูกเนาะ ก็คือคอมเมนต์ไว้เลยนะแล้วเดี๋ยวถ้า MV ออกมายังไงเนี่ยผมก็จะย้อนมาดูว่าใครตอบถูกนะครับผมก็จะ มาคอมเมนต์มาอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วใครตอบถูกหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะมาให้หัวใจให้อะไรนะครับ แต่ก็ จะมาปักหมุดให้นะครับผมถ้าใครตอบถูกนะโอเควันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย